ถึงวันแต่งงานแล้วนะคะ เราก็แต่งองค์ทรงเครื่องกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาถึงงาน แต่ ที่งานเนี้ยเขาจะจัดในส่วนของ การคล้องมาลัย กับ ที่เรียกว่าใจมาลานะคะ กับส่วนของกินข้าวงานเลี้ยงกินข้าวเนี่ย คนละที่กัน อยู่ตรงข้ามกันนี่แหละ มีเคาน์เตอร์หมากด้วย เดี๋ยวค่อยออกมา ฝั่งนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นกินข้าวค่ะ ใหญ่มาก เขาเนรมิตแบบว่าชั่วข้ามคืนเลย ให้มันเป็นแบบนี้ ป้ายชื่อบ่าวสาวนะคะ ตรงนี้จะไม่มีพิธีการใดๆเลย ของกินอย่างเดียว แล้วดูเอาทั้งรอบนี้เป็น จำนวนเคาน์เตอร์ของกินทั้งนั้น หลาย item มากแบบ เลือกไม่ถูกอ่ะ เห็นก็อิ่มแล้ว ยังไม่ได้กินเลย เห็นก็แบบ โอ้ย จะกินอะไรดีเนี่ย <laughs> เยอะมาก ไอ้นู้นก็น่ากิน ไอ้นี้ก็น่ากิน แม่ยืนมอง ตั้งแต่ไปงานแต่งงานมา เพิ่งเห็นงานเนี้ยที่ของกินเยอะขนาดนี้ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์เครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็จะเป็นพวกโซดา มาซาล่า พวกมาซาล่าโค้ก อย่างเงี้ยก็มี แล้วก็เป็นน้ำอัดลมปกติก็มีนะคะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ผลไม้ค่ะ อยากรู้ว่ามีทั้งหมดกี่เมนูนะคะ ให้นับป้ายชื่อได้เลย ถ่ายไปเนี่ยนะคะ เห็นป้ายชื่อตรงนี้ค่ะ ที่เป็นแสง ป้ายไฟนะคะ ให้นับไปเลย อันนี้เคาน์เตอร์กาแฟ ปาเปอร์ อันนี้เป็นอะไร ซาฮีปานี กับข้าวนะคะ เป็นบุฟเฟ่มีคนเสิร์ฟ คอยตักอาหารให้เสร็จสรรพ คนตักอาหารใส่หมวกเรียบร้อยนะคะ เจ้าภาพบอกว่าเฉพาะ จัดเลี้ยงอาหารเนี่ย บวกสถานที่เนี่ย ก็ล้านหนึ่งแล้วค่ะ 1 ล้านรูปีนะคะ ตกแต่งสถานที่บวกกับค่าอาหารในชั่วคืนเดียวเนี่ย มีทุก item ยังไม่เห็นเลยว่าไม่มี item ไหน แต่เป็น มังสวิรัติล้วนนะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์เลย และไม่มีหัวหอมกระเทียมด้วย อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ขนมค่ะ กุหลาบจามุน ตกแต่งอย่างสวยงามไม่น่าเชื่อว่า ตอนนี้เขายังไม่ได้แต่งแบบนี้นะคะ เป็นแบบ สถานที่แบบเป็น ร้างๆอ่ะ แล้วจัดออกมาได้เป็นแบบนี้เลย เป็นที่รกร้างเจ้าของเขาให้อนุญาตให้ใช้สถานที่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก พาสต้า พวกเส้น ตรง section นี้จะเป็นพวกของกินเล่นนะคะ พวกแบบออเดิร์ฟ เห็นแล้วปานิปุรี เอาแค่ปานิปุรีก็อลังการแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่ปานิปุรีอย่างเดียว มันยังเป็นปาปริชาร์ต เป็นแบบ ยำๆด้วย คือแบบ โอ้เยอะมาก แล้วน่ากินไปหมด แล้วรสชาติก็ดีด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่ารสชาติเหยๆนะ แบบอุ๊ยสักแต่ว่ามี item เยอะแล้วรสชาติแย่ไม่ใช่นะคะ รสชาติดีเลย โชล่า โอ้ย แค่เห็นก็อิ่มแล้ว มีอะไรที่ไม่มีบ้าง ไอศครีมนะคะ ไม่รู้ล่ะ ยังไงแล้วก็จอง กินปานิปูรีก่อนแล้วกัน ของชอบ ถัดมาทางนี้ก็จะเป็นพวกชาร์ตต่างๆนะคะ มีตั้งแต่ คาโชรีชาร์ต ปาปรีชาร์ต รัดคาโชรีก็ยังมี เยอะมาก บารีมาปัว โอ้โห ขนม นี่รัดคาโชรีนะคะ น้องชายเจ้าสาวนะคะ ที่ถ่ายรูปกับแม่หญิง อันนี้ลุงเขยเจ้าสาวค่ะ มาเดินสำรวจกันแล้วรอบหนึ่ง แขกก็เยอะนะคะ เขาเชิญแขกประมาณ 1,500 คนค่ะ แล้ว อาหารเนี่ยจะเปิดจนถึง ตีหนึ่งตีสองเลย คือเดินไปกินกันได้ทั้งคืนอะ ประเดิมมาก่อนนะคะ เป็น ก๋วยเตี๋ยวผัด ชอมินแล้วก็มันชูเรียนนะคะ เขาก็จะตักมาให้ใส่จานเล็กๆ แล้วก็มันชูเรียนสัก2ชิ้น
อร่อยไหม
น้ำเกรวี่นิดหน่อย รสชาติใช้ได้เลย ไม่แฉะ ไม่ แย่ๆ น้องซิมรันก็กินนะคะ นั่น เห็นพริกหวานเขี่ยทิ้งอีก
อร่อยไหม พยักหน้าเงกแปลว่า
เราจะกินกันเบาๆก่อนค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไป attend ตรงงานคล้องมาลัยนะคะ ฝั่งนู้น เรากินกันพอแก้หิวไปก่อน เขาจะเปิดให้กินไปเลยตลอดงาน เพราะว่า ถ้าเราจะรอจนกว่าที่เจ้าบ่าวจะมาแล้วคล้องมาลัยเสร็จเนี่ย แขกก็จะหิวตายก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอไปกินไปเลยค่ะ มาแล้วปานิปุรีแม่ขอกินก่อนแล้วกัน แต่งตัวสวยมายืนกินปานิปุรีอีกแล้ว อีบ้านนี้ ตอนนี้แม่กำลังมองหาพ่อกับน้องแซมค่ะ ไม่รู้หายไปไหน แล้วข้างบนนะคะ เขาก็จะมีจุดพลุด้วยค่ะ บอกแล้วทุ่มทุนสร้างจริง พลุจุดลูกนึงนี่ไม่ใช่ถูกๆนะคะ หลายพันเลย แต่น้องซิมรันกินมั่ง น้องซิมรันกับพี่สาวเขานะคะ แขกเยอะเชียว รสชาติเหมือนที่บ้านเลยค่ะ รสชาติเหมือนที่พัฒนาเลย เพิ่งจะเคยกินที่แบบว่า ปานิปุรีที่แบบ รสชาติคล้ายกับที่บ้าน ปกติกินแล้วต่างที่ก็ต่างรสชาติกัน แต่อันนี้กับ เยอะอะ แบบ คล้ายเยอะมากเลย เลยติดใจกินได้เยอะนะคะ แต่ก็ต้องเหลือท้องไว้กินอย่างอื่นบ้าง อันภาพที่เห็นนี้เป็นการเดินมากินอีกรอบนึงแล้วนะคะ แม่หญิงเอามาต่อกันเลย เพราะว่า มันจะได้เป็นสัดส่วนไปว่าตรงนี้เป็นสถานที่กินข้าวนะคะ ความจริง กินแค่ปานิปุรีค่ะ แล้วก็เดินไปงานของมาลัย อันนี้เป็นอีกรอบนึงแล้ว เป็นรอบดึกแล้วค่ะ เวลาน่าจะประมาณ ไม่แน่ใจว่า 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนหรือเปล่า คนเริ่มร่อยหรอลงแล้วนะคะ เหลือแต่ แขกของ เจ้าภาพ คือญาติๆที่เขาพักที่เนี่ย เขาก็จะอยู่กินแหละ ซึ่งท่านว่าพี่สาวว่ากินของเหลือ แล้วเอามาวางไว้ตรงที่นาง คนจะเข้าใจผิดว่านางกินข้าวเหลือเยอะ ต่อว่ากันอีก